สวัสดีครับ ลุงชื่อเท่งครับ วันนี้ลุงตั้งใจจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับโครงการแกล้งดินของพระเจ้าอยู่หัวของเรา ดินที่ป่าพรุจังหวัดนราธิวาสปักษ์ใต้บ้านเรานี่เป็นดินที่มีปัญหา วันดีคืนดีก็มีกาดผุดขึ้นมากลางทุ่ง เจอดินแบบนี้ปลูกอะไรมันก็ตายหมด ใครๆ ก็เรียกดินแบบนี้ว่าดินเปรี้ยว หรือว่าดินกรด จนเพื่อนลุงหลายคนจำใจต้องย้ายบ้านไปทำมาหากินที่อื่นกันหมด เป็นดินเลนสีเทาปนสีน้ำเงิน ซึ่งมีสารประกอบกำมะถันที่เรียกว่าสารประกอบไพไรต์อยู่มาก พอหน้าแล้งไอ้สารที่ว่านี่ก็จะไปผสมกับอากาศ ส่งผลให้ดินกลายเป็นกรดที่แสนเปรี้ยว แถมไม่เป็นมิตรกับพืชผักการเกษตรเอาซะเลย ในประเทศไทยมีพื้นที่ดินเปรี้ยวอยู่ประมาณ 400,000 ไร่ แต่เฉพาะที่จังหวัดนราธิวาส ปักษ์ใต้บ้านเรานี่ก็ปาเข้าไป 300,000 ไร่แล้ว แต่ว่าเหมือนโชคเข้าข้างที่แผ่นดินไทยมีพระเจ้าอยู่หัว ท่านเสด็จมาจังหวัดนราธิวาสเมื่อหลายสิบปีก่อน มาสอนให้เรารู้จักการจัดการน้ำ และช่วยให้เรารักษาดินให้หายเปรี้ยว เพราะฉะนั้นต้องทำดินให้ปลูกข้าวให้ได้ โครงการพัฒนาดินเปรี้ยวของท่าน ชื่อโครงการแกล้งดิน มีศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองช่วยหาวิธีว่า ทำพันพรือให้ดินเปรี้ยวน้อยที่สุด เพื่อที่จะทำการเกษตรให้ได้ พระเจ้าอยู่หัวทรงใช้วิธีธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ คือแกล้งให้ดินเปียกสลับแห้งกันไปมา ให้เหมือนว่าดินได้เจอหน้าแล้งและหน้าฝนบ่อยขึ้นใน 1 ปี แทนที่จะเจอครั้งเดียวตามธรรมชาติ ก็แกล้งให้เจอถึงปีละสี่ครั้ง เพื่อคลายความเปรี้ยวให้ดินถึงที่สุด จนพืชเติบโตไม่ได้ หลังจากนั้นก็เทปูนขาวหรือหินปูนฝุ่นผสมกับหน้าดิน เพื่อลดความเปรี้ยว หรือจะใช้น้ำชำระล้างความเป็นกรดควบคู่กันไปก็ได้ วิธีแกล้งดินทำให้พวกเราได้ดินดีๆ กลับคืนมา ไม่เฉพาะข้าวเท่านั้นที่เราปลูกได้ พืชผลอย่างอื่นเราก็ปลูกได้เช่นกัน และแล้วการพัฒนาดินเปรี้ยว จากวิธีแกล้งดินของพระเจ้าอยู่หัว ก็ทำให้พวกเราอยู่ดีกินดีมีความสุข โดยไม่ต้องจากไปไหนอีกแล้ว